ฝูงผึ้งครับ ฝูงผึ้งอพยพ พี่น้องเห็นบ่ครับ เต็มเลยครับพี่น้อง ผึ้งทั้งนั้นเลยนี่ ฝูงผึ้ง ผึ้ง ผึ้ง มันสิหาบ้านอยู่ตินี่ เบิ่งลักษณะแบบนี้ ไต่อยู่เทิงต้นไม้ก็มีครับ ผมอยู่ในกลางฝูงผึ้งนี่ครับนี่ หลายเด้อครับผม สิเป็นหมื่นๆตัวแล้วครับ แต่ว่าเขาบ่ต่อยนี่ นะครับ อยู่ง่าไม้ครับ เต็มเลย ผึ้งหาบ้านอยู่ครับ มันคือบ่ต่อยคน <laughs> ผมอยู่กลางฝูงมันเนี่ยมันยังบ่ต่อยอยู่นี่ โอ้ย ตอมหูตอมตา เนี่ยมันไต่ในไม้ครับ ผมจะหาบ้านอยู่ หลายอยู่เด้อครับ ผึ้งอพยพนี่อาจจะเป็นผึ้ง ผึ้งโกนครับพี่น้อง รู้จักบ่ผึ้งโกน ผึ้งอยู่ในโพรงครับ บ่แม่นผึ้งหลวง โตมันก็ตัวน้อยกว่าผึ้งหลวงครับ ผึ้งแบบคนเอาไปเลี้ยงครับผม เป็นผึ้งโพรง สงสัยเพิ่นสิอยู่นี่ล่ะครับ ต้นไม้ต้นนี้มันมีโพรงอยู่นี่ เพิ่นสิมาพ้อพอดีติ เพิ่นก็พากันมาอยู่นี่เลยครับบัดนี้ โอ้ หลายครับ มันบ่ต่อยคนก็ญ้อนคนเอาไปเลี้ยงได้ ขนาดผมอยู่ในกลางฝูงมันเลยครับผม มันยังบ่ต่อยเลย กำลังสิเข้าบ้านนะครับ หาบ้านใหม่ได้แล้ว โอ้ ธรรมชาติครับพี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติ อพยพมา มาหาบ้านใหม่ครับ ก็หลายอยู่เด้อครับพี่น้อง ผึ้งอันนี้มันคุ้นคนเด้อครับ มันบ่เฮ็ดให้คนเลยครับ คันแม่นผึ้ง ผึ้งหลวง ผึ้งใหญ่ใหญ่น่ะมันบ่อยู่เดะ คันมันอยู่จั่งซี้ มันนำคนแล้ว อันนี้มันเป็นมิตรกับคนครับผม ผึ้งนี่ก็ญ้อนคนเอาไปเลี้ยงได้ มันบ่ต่อยคน หลายครับ หลายหลายหลาย หาทางเข้าเห็นแล้วคือบ่ไปไสเลยบาดนี้ โอ้ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติ เริ่มสิเข้า เริ่มเข้าไปแล้วครับผม เข้าไปหลายแล้ว ทางนอกบ่ค่อยมีแล้ว มันจะไต่เข้าไต่เข้าเด้อครับ แน่แน่แน่ อย่ามาตอมหูตอมตาติล่ะ พู้นบ้านหนึ่งอยู่พู้น อย่ามาตอม อย่ามาตอม เข้าก็สิเบิดแล้วครับผม เริ่มน้อยแล้ว เริ่มน้อยแล้ว เริ่มห่างแล้วครับผม โอ้ มันอยู่นี่คักๆแล้วครับ พ้อบ้านใหม่มันแล้ว โอเคครับผม